ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น Blox Fruits Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมMinecraft เหรอเนี่ยเฮ้ย Minecraft ใน Roblox ก่อนทุกคน เดี๋ยวพี่ว่าจะเล่น Minecraft ใน Roblox อ่ะพี่เห็นหน้า feed อ่ะมันมี Minecraft Roblox เล่นด้วยอันนี้พี่เล่น Minecraft ใน Roblox จริงเหรอเนี่ยภาพยังเหมือนนะทุกคนเหมือน Minecraft เลยอ่ะแต่ภาพมันกากๆหน่อยนะอันนี้พี่เพิ่งเข้าเล่นเลย อันนี้น่าจะเป็นพวก อ๋อ พวก game pass นะครับ ไอ้พวกนี้พวก game pass อันนี้คือซ่อนเนาะ ซ่อนให้หมด อันนี้ตั้งค่านะครับ อันนี้มุมมอง ปิดเพลงก่อนนะครับทุกคน มุมมองมันจะดูดีขึ้นเหรอ อันนี้เหรอ เอาสัก60แล้วกันทุกคน โอเค เริ่มเลย ก็อย่างแรกฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยละกันทุกคน อันนี้คือเขาสร้างบ้านจริงจังกันเหรอวะเนี่ย <laughs> เขาสร้างบ้านกันจริงจังจังวะทุกคนแต่ละคนใน Roblox อะสร้างบ้านโคตรจริงจังกันเลย พี่ไม่รู้ว่ามันมีตอนกลางคืนตอนมืดหรือเปล่านะครับ ถ้าพี่อยู่ตอนกลางคืนพี่อาจจะอยู่บ้านคนอื่นนะครับ หรือแยกคนอื่นนะ <laughs> อันนี้แม่ครับของ Roblox นะครับทุกคนภาพเหมือนเลยนะครับ เฮ้ยมันมีตอนกลางคืนด้วยดูดิเหมือนแบบพระอาทิตย์จะตกนะครับ เดี๋ยวพี่เป็นโจรป่าดีกว่ามั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นเป็นโจรป่าดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพี่จะฆ่าพวกมันให้หมดเลยแล้วกันเฮ้ยมาเกียน Roblox อีกแล้วโอ้ไอ้NamDaengมาเกียน Roblox เดี๋ยวอย่างแรกพี่ขอ craft ไม้ก่อนครับทุกคน ส่วนมากเขาไม่ตีกันเหรอวะในเซิร์ฟ Roblox อะดูว่ามันตีกันไม่ได้วะทุกคน มันอาจจะตีกันไม่ได้หรือเปล่า สร้างมีดก่อนแล้วกันทุกคน เพื่อมาปกป้องพี่อันปกป้องพี่อันนี้หรือเปล่าวะที่ craft อะใช่ป่าวะโอเคใช่ด้วย บางทีพี่จำไม่ได้นะครับไม่ค่อยเล่นRoblox นานนะทุกคน หรือว่าอยากให้พี่เล่น Roblox แบบจริง ๆ แบบลง mod ก็บอกพี่ได้นะครับ แบบนี้บอกว่าดาบอะอ้าวดาบไม่ใช่แบบนี้เหรอครับอะดาบมัน craft แบบนี้หรือเปล่า ปกติดาบมันจะ craft แบบนี้ไม่ใช่เหรอทุกคนหรือว่าเขาห้าม craft ดาบวะเอ้าพี่ craft ผิดเหรอเหมือนเมื่อกี้มีเอ้ยเจอไฟเจอไฟทุกคนพี่เอาไฟมันดีกว่าวะแล้วก็เอามาเป็นบ้านของตัวเองอะความคิดพี่ดีปะขอละกันขอละกันขอละกันไฟอะไม่รู้ว่ามีดาบหรือเปล่านะไม่ใช่เจอแบบของจริงเจอดาบของมันเอ้ยมีกล่องมาพี่ทุกคนพี่จะเจอกล่อง ว้าว ทุกคนพี่เจอของใครไม่รู้พี่เอาก่อนละกันทุกคน ไม่รู้ว่าเอาก่อนอะ เสียมขุดดินว่ะไม่มีดาบเลยวะ ไม่คราฟยังไงกันวะทุกคนเฮ้ยเขาเติม Robux หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย เขาอาจจะเติม Robux หรือเปล่าวะแต่พี่ขโมยของเขาอะเป็นไรปะวะ พี่บอกก่อนละกันใครตีพี่ขอตีคืนนะครับ เฮ้ยมันตีผู้หญิงทุกคนมันรังแกผู้หญิงอะพี่จะปกป้องผู้หญิงว่ะเอาจริงเลยป่ะเพราะพี่เป็นสุภาพบุรุษทุกคนดูไม่น่าตีคนอื่นดิโอ้ยน่าเกลียดเกินเดี๋ยวพี่ไปอัศวินเดี๋ยวพี่ไปช่วยผู้หญิงดีกว่าทุกคน โอ้ยโอ้โหไม่ขโมยของผู้หญิงด้วยเชี่ย ระยำ มาเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรออุ้ยมันมีดาบเชี่ยเฮ้ยไม่มีดาบทุกคนว่าแล้วแม่งเก่าจัง ว่าแล้วแม่งเก่าเป้งไม่มีดาบทุกคน โดนรัวไปดิโดนรัวไปดิโดนรัวไปดิ เฮ้ยเชี่ยดาบแม่งอึดจังวะมันมีเกาะหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วดาบคราฟยังไงวะเนี่ยโอ้เซ็งว่ะสู้มันไม่ได้เลยทุกคนพี่กี้เนี่ยพี่บอกว่าพี่คราฟดาบถูกเลยเว้ยวิธีคราฟดาบอะ มันคราฟยังของมันวะถ้าน้องๆรู้ก็ลองคอมเมนต์ทีนะครับว่าดาบมันคราฟยังไงนะแต่พี่มองว่าพี่อาจจะคราฟถูกแล้วนะแต่มันไม่ได้หรอ เดี๋ยวแค่นี้พี่เอาคืนมาทุกคนบอกให้เลยพี่จำแน่พวกเนี้ยใครแม่งรังแกพี่อ่ะเดี๋ยวเจอกันเลย แม่งเอาพี่ถึงตายเลยว่ะลูกผู้ชายเขาไม่เอาถึงตายแล้วแต่แม่งเอาถึงตายน้อง แม่งเอาถึงพี่ถึงตายเลยอ่ะเซ็งว่ะ ดาบมันคราฟแบบนี้ไม่ใช่หรอวะ เนี่ยได้แล้วดาบมาแล้ว ตัวไหนเก๋ามันมาแล้ว ไอ้ NamDaeng มันมาแล้วไง เมื่อกี้มันเหมือนดาบหินป่าวะทุกคนพี่ว่าพี่อาจจะคราฟดาบหินก่อนดีกว่ามั้งโอเคครับทุกคนก็มีเท่านี้แหละ minecraft ทุกคนเดี๋ยวอยากให้มี EP ต่อนะครับก็ลองคอมเมนต์ทีนะครับก็อยากให้พี่ทำ minecraft ต่อหรือว่าไปเกรียนใครหรือว่าไปแกล้งใครนะครับก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you cash บ๊ายบาย
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก